ค่ะวันนี้พี่เอ็มจากห้างทองวิริยะนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมสร้อยคอสองสลึงนะคะ ความยาวตั้งแต่ สิบห้า นิ้วจนถึง ยี่สิบสาม นิ้วเลยค่ะ แบบแรกนะคะเป็นลายตันนะคะ ลายไดอาน่าค่ะ หรือบางที่ก็เรียกลายกระดิ่งนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบห้า นิ้วค่ะ ลายนี้ค่อนข้างทนนะคะ สามารถสวมใส่นอนได้ค่ะ เวลาสวมใส่ออกมานะคะ สิบห้า นิ้วก็จะประมาณดังภาพเลยนะคะ จะใส่จี้เสริมเล็กๆ น่ารักน่ารักก็ได้ค่ะ ลายที่สองนะคะ งานสองกษัตริย์สวยๆเลย ลายนี้ก็เป็นลายยอดฮิตนะคะ ของงานสองสีนะคะ ลายนี้ใส่แล้วดูสวยและไม่อันตรายค่ะ และเป็นทองแท้นะคะ ขายได้จำนำได้นะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบห้า นิ้วค่ะ ถัดมาลายที่สามนะคะ ลายดิสโก้ค่ะ ขึ้นชื่อในเรื่องของความเล่นไฟค่ะ และลายนี้ก็ทนเช่นกันนะคะ เส้นนี้นะคะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นิ้วนะคะ เวลาสวมใส่ออกมานะคะ ก็จะเห็นว่าดูวิบวับระยิบระยับนะคะ ใส่สวมกับจี้เล็กๆน่ารักได้เช่นกันค่ะ แบบถัดมาค่ะ ลายที่สี่นะคะ ลายนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆทรงกระบอกนิดนึงนะคะ ความยาวนะคะของลายที่สี่เส้นนี้จะยาวอยู่ที่ สิบหก นิ้วค่ะ ห้อยองค์พระเล็กๆนะคะ หรือว่าจะเป็นจี้น้ำหนักประมาณสัก หนึ่งกรัม ครึ่งสลึง หนึ่งสลึงได้นะคะ ถัดมานะคะ ตัวสายเป็นลายมิลาโน่ค่ะ แล้วก็จะมีปีเสียด้วยนะคะ ความยาวนะคะจะมี สิบเจ็ด และ สิบแปด นิ้วนะคะ เพื่อนๆชอบลวดลายไหนนะคะ สามารถซื้อสดได้นะคะ หรือจะผ่อนชำระสี่งวดก็ได้เช่นกันค่ะ แคปเจอร์ภาพทักมาได้เลยค่ะ มาชมลวดลายที่หกกันนะคะ ลายนี้จะค่อนข้างโปร่งนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเส้นโปร่งและใหญ่ค่ะลายนี้นะคะก็จะเป็นห่วงขั้นป้องค่ะ ความยาวนะคะ สาวๆก็ใส่กำลังสวยนะคะ ความยาวประมาณ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ต่อไปค่ะ ลายที่เจ็ดนะคะ ลายนี้ก็เป็นลายป้องเงานะคะ ความยาวนะคะที่นำมาให้ชมวันนี้ก็ความยาวประมาณ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ลายนี้ก็เล็กๆนะคะ ดูแข็งแรงทนทานนะคะ เส้นนี้ ลายที่แปดค่ะ จะเป็นงานลงยานะคะ ตัวสายเป็นลายซีตรองนะคะ ขั้นป้องลงยาสีน้ำเงินค่ะ ความยาวเส้นนี้จะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ เหมาะกับคนที่ชอบใส่เสริมกับจี้เล็กๆน่ารักนะคะ หรือว่าจะใส่เดี่ยวๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่แมทได้กับทุกลุคเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใส่กับชุดไปทำงาน ใส่กับเสื้อยืดแบบนี้ก็ได้นะคะ ลายต่อมาลายที่เก้าค่ะ ก็จะเป็นลายสีตองขั้นด้วยหัวใจนะคะ หัวใจสามดวงเลยค่ะ ความยาวลายที่เก้านี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ลายที่ทำออกมาเป็นสำหรับห้อยจี้นะคะ ก็แนะนำว่าใส่ประมาณยาว สิบหก สิบเจ็ด นิ้วนะคะ กำลังสวยนะคะ ต่อมาลายที่สิบนะคะ ลายนี้ค่อนข้างทนทานเลยนะคะ ลายนี้ค่อนข้างตันด้วยนะคะ เส้นนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ลายจะเป็นแบนๆนะคะ แล้วก็มีขั้นเม็ดกลมค่ะ ลายที่สิบเอ็ดค่ะ จะเป็นงานลงยาเหมือนกันนะคะ คล้ายๆแบบก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้จะเป็นลายสีตองลงยานะคะ จะเป็นสีแดงเขียวนะคะ ก็เป็นสีที่แบบว่าที่เขาเรียกว่าสีเขียวเหนี่ยวซับนะคะ สีแดงก็ดูมีพลังดูมีอำนาจนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบลายนี้นะคะ ทักมาได้เลยค่ะ ลายที่สิบสองนะคะ ก็จะเป็นลายประคำค่ะ อันนี้จะเป็นประคำแบบทรายๆนะคะ ความยาวค่ะจะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ ใครชอบลายประมาณนี้นะคะ ดูหวานๆนะคะ ถ้าสาวๆใส่นะคะ ก็จะดูน่ารักหวานๆเลยนะคะ ลายที่สิบสามค่ะ เป็นลายสีเสาตันนะคะ ขั้นด้วยตุ้มกลมค่ะ สำหรับใครที่ชอบงานตันนะคะ เส้นนี้ก็เป็นหนึ่งลายที่แนะนำนะคะ ความยาวเส้นนี้จะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วค่ะ ลายที่สิบสี่นะคะ ลักษณะก็เป็นคล้ายๆเม็ดมะยมนะคะ เป็นงานสีทองล้วนเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ความยาว สิบเก้า นิ้วค่ะ ก็เหมาะกับคนที่หุ่นหุ่นอวบหน่อยก็สวมใส่ได้นะคะ เส้นนี้ก็จะไม่ ไม่ดูยาวมากนะคะ ราคานะคะสำหรับสองสลึงนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพันสามร้อย นิดๆนะคะ แล้วแต่ลวดลายนะคะ สำหรับราคาทองวันนี้นะคะ วันที่ สิบ เดือน สิบเอ็ด นะคะ วันที่อัดคลิปนะคะ ลายที่ สิบห้า นี้นะคะ จะเป็นลายผ่าหวายค่ะ ความยาวเส้นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ลายนี้คุณผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ ผู้หญิงก็ใส่ได้ค่ะ ต่อมานะคะ ใครชอบเส้นใหญ่และโปร่งๆเลยนะคะ ก็แนะนำลายที่ สิบหก นี้นะคะ เป็นลายสามห่วง ลายนี้ก็เป็นลายยอดนิยมขายดีนะคะ คุณผู้ชายชอบนะคะ เส้นแบบนี้นะคะ หรือว่าสาวๆนะคะ ที่ชอบเส้นใหญ่นะคะ ก็แนะนำนะคะ ความยาว ยี่สิบ นิ้วนะคะ มาดูกันต่อที่ลายที่สิบเจ็ดนะคะ ก็จะเป็นลายเบ้นหัวมังกรนะคะ ความยาว ยี่สิบ นิ้วค่ะ ลายนี้นะคะก็จะนิยมซื้อให้แฟนนะคะ ส่วนใหญ่เลยที่ลูกค้าทัก inbox มาก็จะมาถามหาลายเบ้นหัวมังกรนะคะ จะให้เป็นของขวัญแฟนแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ทักมาได้นะคะ มีตอนนี้มีอยู่ประมาณ สองถึงสาม เส้นนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นลายมิลาโน่ค่ะ ลายที่สิบแปดนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นิ้วค่ะ เวลาสวมใส่ออกมานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จะไม่ใช่เส้นใหญ่มากนะคะ ก็ประมาณที่นางแบบใส่เลยนะคะ ลายที่สิบเก้าค่ะ ลายโซ่ฝรั่งนะคะ ความยาวเส้นนี้จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ใส่ออกมาแล้วจะประมาณไหนนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะ ใครชอบแบบสายแนวเท่ๆหน่อยนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ เส้นนี้ ต่อมาค่ะ ลายที่ยี่สิบนะคะ ลายนี้ก็จะเป็นเกลียวนะคะ ลายนี้จะเป็นเส้นโปร่งและใหญ่นะคะ สำหรับใครที่ชอบเส้นใหญ่ๆนะคะ ก็แนะนำนะคะ มองเผินๆก็เหมือนเหมือนบาทหนึ่งเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเบื่อลายเก่านะคะ สองสลึงก็สนใจจะเปลี่ยนลายใหม่ก็ทักเข้ามาสอบถามที่เพจได้นะคะ ลายต่อมานะคะ ลายที่ยี่สิบเอ็ดนะคะก็จะเป็นลายโซ่โอนะคะ เส้นนี้ก็โปร่งเหมือนกันนะคะ มีความยาวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ ถ้าสำหรับความยาวที่ ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ เป็นต้นไปนะคะ จะสวมหัวได้นะคะ ในคนที่หัวไม่ใหญ่มากนะคะ สอง สองสลึงส่วนมากนะคะ ก็จะมียาวสุดประมาณ ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ ที่ เคยเห็นมานะคะ ต่อมานะคะ แบบที่ ยี่สิบสอง นะคะ ลายนี้ก็เป็นลายซีตองขั้นป้องนะคะ เส้นนี้ความยาว ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ลายนี้จะตันสักหน่อยนะคะ จะดูลักษณะเป็นเส้นมันจะค่อนข้างเล็กกว่านะคะ ต่อมาค่ะ สำหรับคนที่ชอบแบบสวมหัวได้นะคะ ไม่ต้องปลดตะขอค่ะ ลายที่ ยี่สิบสาม นะคะ ก็จะค่อนข้างยาวหน่อย ความยาว ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ แบบนี้คือไม่ต้องปลดตะขอเลยนะคะ เป็นลายป้องแบบเงานะคะ ชอบลายไหน capture ภาพทักไลน์มานะคะ